คือวันนี้อยากเล่าไงว่า iTan เป็นใคร มันเริ่มยังไงเราถึงมาเป็นแบบวันนี้ถ้าวัยรุ่นก็เรียกว่ายูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ที่มีช่อง ช่องนี้คือช่องย้ำอีกทีนะ ช่องที่คุณกำลังดูอยู่ชื่อช่อง iTan TV คุยกันก่อน ตอนนี้รู้ใช่ไหมว่าอยู่ในช่องใหม่ iTan TV นะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่น Subscribe เลย แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าที่มาและความเป็นไปให้ฟังทำไมมันถึงมี iTan TV แล้วเราเลยเลือกร้านนี้ ร้านลับอีกแล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ร้านลับ แล้วมันไม่ใช่แค่อร่อยมาก แต่มันคือเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการมาเป็นนักชิมชื่อ iTan พามาลำบากเลยแหละวันนี้ นี่กรุณาอย่าจอดขวางทางเข้า แล้วมึงดูทางเข้า มึงดูทางเข้า มันไม่เหมือนทางเข้า เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องบอกว่ากรุณาอย่าจอดขวางทางเข้า เพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่านี่ทางเข้า ทางเข้าแบบนี้ไม่ใช่ร้านอาหารป่า ไม่ใช่ร้านอาหารอีสาน และทางเข้าแบบนี้มันคือร้านชื่อ London Duck วงเล็บข้างขึ้น คือวันนี้อยากเล่าไงว่า iTan เป็นใคร มันเริ่มยังไงเราถึงมาเป็นแบบวันนี้ถ้าวัยรุ่นก็เรียกว่ายูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ที่มีช่อง ช่องนี้คือช่องย้ำอีกทีนะ ช่องที่คุณกำลังดูอยู่ชื่อช่อง iTan TV และรายการนี้มีชื่อว่าแทนแทนแทน เราไม่ได้อยู่กันในช่องเก่าแล้ว ส่วนสาเหตุว่าทำไมนั้นถ้าคอมเมนต์กันมาเยอะๆว่าโอ๊ยอยากรู้ว่ามันมีเรื่องราวเป็นมายังไงทำไมไอแทนถึงโดนเขาเตะออกมาอยู่ในช่องใหม่ที่เป็นช่องของตัวเอง คอมเมนต์มาเยอะๆเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟัง แต่วันนี้เราจะไม่พาดพิงถึงคนอื่น เราเอาตัวเราเองให้รอดก่อน เรื่องมันมีอยู่ว่าสักประมาณ 15 ปีที่แล้ว มันมีการเชิญชวนจากผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ที่ทำรายการทางช่อง 5 ชื่อรายการว่าหมอเฮเสฮา เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ insert ให้ดูเป็นครั้งแรกใน YouTube หมอเฮเสฮาเขาอยากมีวาไรตี้ในช่วงพาไปกินอาหาร ผู้ผลิตรายการเขาเป็นคนรู้จักแหละ เขาฟังเราเล่าว่าแบบเฮ้ยวันนี้กูไปกินร้านนั้นนะกูไปกินร้านนี้ แล้วเขารู้สึกว่ามันฟังแล้วมีอรรถรสในการฟังอยากตามไปกิน เขาก็เลยมาชวนไปทำรายการโทรทัศน์ ซึ่งมันก็เลยเริ่มจากเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ทางช่อง 5 ชื่อว่าแทนไร้เทียมทาน นั่นคือจุดกำเนิดครั้งแรกที่ผู้ผลิตรายการตั้งให้ แล้วทำรายการไปได้สักประมาณปีกว่าๆก็มีเหตุต้องหยุดทำรายการไปเนื่องจากงานประจำหรืออะไรก็ว่าไป จนวันหนึ่งที่โลกนี้มี Instagram ก็ประมาณ Instagram มันเกิดประมาณปี 2010 เราก็สมัครด้วยความรวดเร็ว เลยได้ชื่อ iTan สั้นๆ iTan มาจากเวลาเพื่อนเขาไม่เรียกคุณน่ะเขาก็เรียกไอใช่ไหม <laughs> มันก็เลยเป็นไอแทน และ Instagram ก็คือเป็น Instagram แบบจิปาถะทั่วไปสัพเพเหระชีวิตส่วนตัว จนวันหนึ่งเรามาเจอร้านนี้ นี่ฮะโอ้โห เข้าเรื่องแล้วเข้าเรื่อง คนดูแม่งกดเปลี่ยนรายการเปลี่ยนช่องไปแล้ว จนวันหนึ่งเรามาเจอร้านนี้ แล้วประวัติแม่งคือแบบ ถ้าย้อนกลับไปสมัยนั้น 14-15 ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าร้านที่ขาย story มันต้องเป็นร้านที่มี story มาแบบ แน่นจริง เดี๋ยวเราเข้าไปฟัง story ของร้านนี้ ว่าทำไมมันถึงทำให้ไอแทนลงทุนเปลี่ยนตัวเองจาก Instagram ที่ใช้ชีวิตปกติมาเป็น Instagram อาหาร แล้วกลายมาเป็นนักชิมจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งไม่สามารถเรียกนักชิมในตำนานได้นะเพราะกูยังไม่ตาย แล้วก็จะเล่าว่าร้านเนี้ยเดิมทีมันอยู่ที่พระราม 5ตอนนั้นก็ย้อนไปประมาณ 15 ปีที่แล้วแล้วเราเป็นคนแบบก็ชอบกินอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเราทำรายการแทนไร้เทียมทานในช่อง 5 อยู่เนี่ยเราก็เลยไปเสาะหาร้านจนเราไปเจอร้านนี้ ซึ่งมีคำบอกเล่าในสมัยนั้นว่าเชฟคนนี้กลับมาจากอังกฤษทำร้านอาหารจีนอยู่อังกฤษ เป็นเรียกได้ว่ามีสูตรเป็ดย่างต้นตำรับแบบลอนดอนที่เขาชอบไปกินไปซื้อกลับมาเมืองไทยกันเลยคราวนี้ก็เลยตามไปกินเสร็จโอ้โหแม่งต้องใช้คำว่าโอ้โห คือณ15 ปีที่แล้ว เรากล้าพูดเลยว่านั่นคือเป็ดย่างที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยที่หากินได้ในวันนั้น เสร็จแล้วพอเราไปเจอร้านนี้ปุ๊บ เราก็เฮ้ยมันคือขุมทรัพย์อะที่เราอยากจะบอกคนว่าแบบเฮ้ยมากินร้านนี้ดิ พอเราไม่ได้มีรายการแทนเล่นทางในช่อง 5 แล้วเพราะว่างานประจำมันค่อนข้างรัดตัวไอ tool ชนิดนี้ที่มันอยู่ในมือถือไออินสตาแกรมเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาพอดี เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเอาไอโซเชียลมีเดียเนี้ยบอกคนดูดิว่าถ้าเราบอกว่าร้านเนี้ยมันอร่อย แล้วคนจะตามไปกินไหม นี่คือย้อนกลับไปตั้งแต่สมัย 2010 2011 โหนี่แม่งกล้าพูดเลยว่าเป็น IG ที่รีวิวอาหารคนแรกๆของประเทศไทยนะฮ่าขิงได้อันนี้ขิงได้ พอเวลาผ่านไปทุกคนเขาก็แซงขึ้นไปเรื่อยๆ จนเราก็แบบเป็น IG อาหารตัวเล็กๆหนึ่งคนเท่านั้น มันก็เลยเป็นผลที่ตามมาว่าคนก็อ่ะชอบมาคุยด้วยอ่ะเอ้ยทำไมถึงมาทำ IG อาหารทำไมมารีวิวอาหาร จนมีงานต่างๆ เข้ามาไม่ว่าจะเป็นกรรมการเชฟกระทะเหล็ก เป็นกรรมการการแข่งขัน กรรมการการให้รางวัล award อาหารต่างๆ นานาไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน อย่างปัจจุบันมีเชลชวนชิม แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของการที่มี media หรือสื่อแบบรายการเข้ามาสัมภาษณ์ออก YouTube นู่นนั่นนี่ แล้วก็มีรายการหนึ่งก็คือทุกคนคงรู้ว่าใคร พอสัมภาษณ์เสร็จมันก็เลยเกิดการพูดคุยชักชวนไปทำ YouTube เราก็เลยเกิดจุดเริ่มต้นวันนั้นแหละ คือการเป็นยูทูบเบอร์เมื่อ 2 ปีกว่าๆที่แล้ว แล้วเมื่อมันถึงเวลาอันสมควรที่จะต้องออกมาทำเอง มันก็เลยเป็นที่มาของ iTan TV ช่วย Subscribe กันนิดนึง เพราะวันนี้เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนไม่รู้ เพราะว่าเวลามีคนถามหาว่าไปไหนอยู่ที่ไหน มันก็อาจจะมีการแบบถูกลบคอมเมนต์ทิ้งไปถูกอะไร จนไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ หรือจริง ๆ เขาอาจจะรู้ก็ได้แต่เขาไม่ตามเขาแบบกูชอบคอนเทนต์กูไม่ได้ชอบมึง แต่ถ้าใครชอบผม ถ้าใครชอบดูไอแทนพิธีกร ก็ช่วยเข้ามา Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ เพราะว่าเรามีทีมงานเนี่ยโหออกกองทีนึงแม่งอย่างต่ำแบบเนี่ย4ชีวิตน้องๆจากไฮยีน่าไฮยีน่านี่ก็ต้องขอบคุณไฮยีน่าสตูดิโอคือพี่เอไฮยีน่าโปรดักชั่นแล้วก็เข้ามาเป็น partner กันเลยร่วมกันสร้างช่องนี้ขึ้นมา แล้วก็ยังมีน้องๆแบบที่น่ารักในวงการน้องปิ๊งน้องโอโจ้ที่เข้ามาช่วยแบบแนะนำในการทำ YouTube เพราะเขาเป็นยูทูบเบอร์ระดับแบบเคยเป็นแบบ 4 ล้าน sub มาก่อน รวมถึงพี่ๆ เพื่อนๆ เข้าไปดูใน playlist ได้เลยว่ากว่าจะมามีวันนี้คนเข้ามาช่วยเราขนาดไหนตั้งแต่แบบ EP 1 2 3 Epic Time พี่บูมทันลิศพี่โจ๊กไอศครีม พี่กุ๊กขี้เมา แล้วก็มีอ่ะพี่กอฟฟี่เพลินพุงโห เอาเรียกได้ว่าใครไม่ได้เอ่ยชื่อขออภัยกล่าวไม่หมด แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันที่จุดเริ่มต้นในการเป็นนักชิมรีวิวอาหารกับร้าน London Duck ข้างขึ้น แล้วอาหารของ London Duck ข้างขึ้นก็อยู่ตรงหน้าแล้ว แล้วที่เมื่อกี้ชวนคุยไม่ใช่อะไร คือไม่มีคนคุยด้วย ถ้าใครดูมาทุกเทปจะเห็นว่าเราต้องสัมภาษณ์เจ้าของร้านสัมภาษณ์เชฟ เข้าไปถ่ายในครัว มีเจาะแบบในกระทงกระทะ แต่ว่าเชฟที่นี่คือขี้อายสุดๆเขาไม่ให้คุย ไม่ให้สัมภาษณ์ ไม่ให้เข้าครัว เพราะฉะนั้นเลยต้องหาเรื่องคุย ก็เลยคุยกับคุณผู้ชมมันแหละ แล้ววันนี้ที่เรามาอยู่ร้านนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของไอแทนตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว แล้วมันมี story จริงๆ คือเชฟอ่ะเขาเป็นคนอังกฤษเชื้อสายจีน คุณพ่อเป็นกวางตุ้ง คุณแม่เป็นคนเวียดนาม แล้วเขาอยู่ที่อังกฤษ แล้วคุณพ่อเขาเนี่ยมีร้านเป็ดย่างย้อนกลับไป 30 ปีที่แล้วคงแบบมีชื่อแหละ แต่เราก็จะไม่พาดพิงถึงร้านไหน แล้วบั้นปลายชีวิตของเชฟวันนี้ไอ้เหี้ยเขายังไม่ตายไปบอกเขาบั้นปลายในวัยเกษียณเชฟกลับมาอยู่กับภรรยาที่เป็นคนไทย เขาไปพบรักกันตอนภรรยาไปเรียนอังกฤษ แล้วกลับมาอยู่กับภรรยาที่เมืองไทย ส่วนลูกเต้ายังใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น แล้วก็มาเปิดร้านเล็ก ๆ อยู่ตรงพระราม 5แล้วก็มีคนชวนไปเปิดร้านใหญ่ขึ้นที่สาทรแล้วสุดท้ายก็ไม่รอดก็กลับมาเปิดที่รังสิตตรงคลอง2แล้วจนล่าสุดมาอยู่ตรงเนี้ยก็เลยเป็นที่มาว่าให้เราตามมาเล่าดีกว่าว่าเขาเป็นเวอร์ชั่น 4.0 แล้วเป็นสาขาที่ 4 ที่มีอาจจะรูปทรงร้านแบบตื่นเต้นเร้าใจตามสไตล์ร้านลับไง เดี๋ยวนี้เขาฮิตร้านลับ เราก็เลยเฮ้ยอ่ะเอาใจทั้งคนชอบร้านลับทั้งคนชอบร้านมี story แล้วทั้งคนที่อยากรู้เรื่องอยากคุยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูเลยลำดับแรกมาที่นี่พลาดไม่ได้คือ Aromatic Duck Aromatic Duck เป็นญาติกับเป็ดปักกิ่ง แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ใช้เนื้อมาทำไม่ได้ใช้หนัง นี่คือแป้งแป้งเหมือนแป้งเป็ดปักกิ่ง เอามานี่นะ แล้วก็นี่คือเนื้อเป็ดเห็นไหมเขาฉีกเนื้อเป็ด แล้วก็เอามาวาง แบบนี้ ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่ถ้าเกิดใครเคยไปอังกฤษหรือใครแบบไปร้านอาหารจีนในโซโหในเบสวอเตอร์อะไรก็จะเห็นว่าเป็นเมนูที่คนที่นู่นนิยมกินมาก เพราะอย่างที่บอกว่าเชฟอ่ะเป็นคนอังกฤษเชื้อสายจีน เชฟก็เลยเอาเมนูนี้มาขายในเมืองไทย ซึ่งเรียกว่าแทบจะหากินในเมืองไทยไม่ได้แล้วนี่คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเหมือนเป็ดปักกิ่ง ส่วนนี้ก็คือเครื่อง แล้วนี่ก็ตักน้ำจิ้มขึ้นมา แล้วเราก็ห่อเหมือนโรตีสายไหมอยุธยา อร่อยมาก texture หรือรสสัมผัสของแป้งกับเนื้อเป็ดมันตัดกันเพราะแป้งมันจะมีความนุ่มของแป้งที่เขานึ่งมาในเนี่ยในซึ้งเจอกับเนื้อเป็ดปักกิ่งที่มันเหมือนเป็ดทอดแล้วเอามาฉีกอ่ะมันก็จะมีความเค็มมีความเป็นแบบเส้นๆมีความหนึบของเป็ดเจอกับแตงกวาผักที่มีความกรอบและเย็นน้ำจิ้มรสหวานใครชอบเผ็ดเติมพริกได้ส่วนใครชอบเผ็ดมากไปเผ็ดมาร์กเมื่อเขาบอกเขาชื่อ London Duck เราจะไม่ลองเมนูที่ชื่อเดียวกับร้านให้ดูก็ไม่ได้นี่คือเมนู London Duck อยากให้เห็นว่านอกจาก duck แล้วมันยังยักษ์จานนี้ 450 บาท แล้วมันคือเป็นเป็ด London Duck เพราะอะไร เพราะมันเป็นเป็ดอย่างที่บอกว่าที่ลอนดอนที่อังกฤษอ่ะคนไทยชอบไปกินเป็ดสไตล์นี้กัน ซึ่งเราก็จะทำให้ดูนะครับ โอ้ควันท่วมๆนี่ ขออีกชิ้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังอร่อย สั้นๆเลยสั้นๆเลยเบอร์ต้นเป็ดย่างเมืองไทยพูดแค่นี้เลยในเมืองไทยเป็ดย่างถ้าเป็นสไตล์นี้นะสไตล์อังกฤษนะเบอร์ต้นแต่ที่นี่นอกจากเบอร์ต้น London Duck Style เขายังมีเมนูเป็ดย่างที่เป็นสไตล์ของเขาเองเป็ดย่างหนังกรอบซึ่งเป็ดย่างหนังกรอบเขาก็จะมาพร้อมกับน้ำจิ้ม2แบบแบบแรกคือแบบคล้ายๆกับซอสที่อยู่ในเป็ดลอนดอนกับแบบที่2แจ่วเลยจ้าแจ่วเลย contrast ของหนังกรอบๆบางๆมันไปตัดกับเนื้อเป็ดที่มันแบบนุ่มแน่นอันนี้กล้าพูดจริงๆนะ คือแบบหาตัวจับยากเลย เป็ดย่างเบอร์นี้ทรงนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากของที่นี่เมื่อเทียบกับที่อื่นต้องใช้คำนี้นะเพราะว่าข้าวผัด กังป่วยหรือหอยเชลล์อบแห้งมันจะเป็นเมนูที่อยู่ตามภัตตาคารจีนใหญ่ๆเพราะว่าหอยเชลล์อบแห้งหรือกังป่วยเนี่ยเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่มีราคาค่อนข้างแพงเพราะนั้นทำให้บนโต๊ะเนี่ยข้าวผัดจานนี้แพงที่สุดเปรียบเทียบให้ดูชัดๆข้าวผัดกังป่วยไซส์นี้นะ กับบะหมี่ผัดสิงคโปร์ไซส์นี้นะนี่200นี่500ไซส์เท่ากันเลยเพราะว่ากังป่วยเป็นวัตถุดิบถ้าเกิดเป็นรายการแบบรุ่นเก่าเขาจะบอกว่าวัตถุดิบระดับจักรพรรดิ แต่เป็นรุ่นใหม่ก็คือวัตถุดิบระดับเยาวราชที่ไหนก็มีขาย เพราะเราจะไม่โม้ใช่ไหมครับพี่ใช่ไหมสมัยก่อนเขาบอกวัตถุดิบระดับจักรพรรดิไปเยาวราชก็มีทุกร้านเลยกังป่วยเพราะรายการเราจะไม่โม้เราไม่พูดเวอร์เราจะกิน ข้าวผัดกังป่วย
ไปหลังจะไปที่ไหนบอกนะ
ตามในช่องเลยครับตามใน YouTube iTan TV ครับไปฝากร้านมาฝากช่องเนี่ยได้อีกสัก 3-4 sub ก็ดีใจแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะกด Subscribe นี่ข้าวผัดกังป่วย จุดเด่นของมันคือมันหอม หอมกระทะ หอมกังป่วยหอมไข่ ขอน้ำปลาพริกเขาได้ถ้ารู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ใช่แต่ว่า ถ้าเอาแบบตรงๆสไตล์จีนก็คือดีแล้วไม่ต้องใส่ หอมมาก หอมมาก ทำไมเราถึงเลือกกินข้าวผัดก่อนเส้นหมี่จานเมื่อกี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เพราะในเมืองไทย แทบจะไม่มีร้านไหนขายเส้นหมี่ผัดสิงคโปร์หมี่ผัดสิงคโปร์ต่างกับหมี่ผัดชนิดอื่นอย่างไรมันเป็นหมี่ผัดที่ใส่ผงกะหรี่มันเลยมีสีเหลือง แล้วถ้าเห็นดำๆนี่คือการคั่วกระทะจนไหม้ หอมกลิ่นกระทะแล้วใส่กับเครื่องซีฟู้ด โอ้ดูนี่นี่นี่ เนี่ยมีเนี่ย มันคือเส้นหมี่ผัดกับไข่กับ หมูแดง กุ้ง ปลาหมึก โหสิ่งที่โดดเด่นขึ้นมามากกว่าการกินหมี่ผัดชนิดอื่นคือมันมีกลิ่นหอมกระทะรวมกับกลิ่นผงกะหรี่เพราะกลิ่นผงกะหรี่มันค่อนข้างรุนแรงหอมมากหอมแบบหอมมาก เส้นหมี่ที่หอมกระทะและผงกะหรี่ แล้วมีความเผ็ดของพริกไทยออกมาจัดๆเลยอะพอไปตัดกับวัตถุดิบที่เขาเลือกนะ เชฟตั้งใจเลือกมากหมูแดง เป็นรสหวานกุ้งปลาหมึกธรรมชาติมีรสหวานปลาหมึกมีรสเค็มนิดๆ เจอความเค็มของการคั่วกระทะ ความเผ็ดของพริกไทยและกลิ่นผงกะหรี่ถ้าใครกินผักอาจจะดีกว่านี้แต่นี่คือเท่าที่ไม่กินเนี่ยก็ตัดกันแบบ อร่อยสุดๆแล้ว ก็อย่าลืม London Duck ข้างขึ้น ชื่ออาจจะแบบแปลกไปหน่อยหรือบางคนอาจจะแบบไม่หน่อยอะมึงแปลกมาก London Duck วงเล็บข้างขึ้นอยากมาพบกับฝีมืออาหารจีนแบบอังกฤษต้องพูดแบบอังกฤษนะเพราะว่าในอังกฤษเขาก็จะมีสไตล์อาหารจีนของเขาที่เป็นเอกลักษณ์พอสมควรเพราะว่าหนึ่งคือมาจาก migration ของคนที่มาจากเมืองจีนหรือมาจากมาเลเซียมาจากฮ่องกงต่างๆมันก็จะมีความแบบ เฉพาะตัวนิดนึงซึ่งอธิบายไม่ได้ความรู้ยังไม่ถึง แต่ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในร้านอาหารจีนสไตล์อังกฤษที่เชฟเป็นชาวอังกฤษเชื้อสายจีนที่ลึกลับระดับ top ของร้านลับในเมืองไทยมาซ่อนตัวอยู่ใจกลางรังสิตโอ้โหนี่คล้องจองเลยอาหารจีนสไตล์อังกฤษที่อยู่รังสิตเพราะตอนนั้นกูก็จะขอปิด อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ iTan TV ไม่ได้ขู่ขอร้อง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มีสนใจโฆษณาติดต่อ 089-565-4242